สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับผม คลิปนี้เราอยู่ในเกม Arena Breakout Season 10 นะครับผม ซึ่ง พอดีผมจะไปทำคลิปดักคนใช่ไหมทุกคน ผมก็เลย คิดว่าจะไปเปิดคลังแสงดีกว่า เพราะว่าไหนๆเราก็จะไปเล่นคลังแสงอยู่แล้วครับผม ก็เลยว่าจะเหมากุญแจไปเปิดดีกว่าว่า ข้างใน drop อะไรบ้างนะผม นี่เลย คีย์การ์ดมันมีอยู่ 1 2 3 อันนี้ห้องหนึ่งใช่ไหมข้างบน แล้วก็เล้าส่วนตัว แล้วก็การ์ดแดงเรามีอยู่แล้ว แล้วก็การ์ด ฟ้าครับผม การ์ดฟ้าเนี่ย2ใบเนี่ยเหมือนกันนะครับผม ก็คือห้องเดียวกันนั่นเอง เอาไปใบใดใบหนึ่งก็ได้ครับผม แต่รู้สึกว่ากุญแจมันราคาขึ้นนะทุกคน แล้วก็ขึ้นมาสูงด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมต้องติดตั้งกุญแจใช่ไหม สำหรับวิธีการเล่นคลังแสงใช่ไหม ตอนนี้เป็นยังไง ก็ นานๆเจอคนทีนึงทุกคน <laughs> ส่วนมากจะยิงกับบอทมากกว่านะผม โอเค นี่เลย ติดตั้งกุญแจเรียบร้อยแล้วไป พร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่าครับผมว่าในห้องนี้ drop อะไรบ้างนะผม ส่วนห้องที่เราจะเปิดวันนี้ก็ไม่รู้อะทุกคน เดี๋ยว ดูก่อนว่าเราเกิดใกล้ที่ไหน โอเค เข้าสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยทุกคน เราอยู่หน้าคลังแสงแล้วครับผม ตอนนี้ผมก็ทำการสับสวิตช์เรียบร้อยแล้ว เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ไม่ได้ดูเลย เหลืออีก1นาทีทุกคน ประตูก็จะเปิดแล้วครับผม ข้างในก็ไม่ค่อยมีคนเข้าเท่าไหร่นะ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยทุกคน ส่วนมากเขาจะเล่นกันข้างนอกมากกว่านะ เพราะว่าเซฟข้างนอกก็ มีโอกาสได้ของแดงเหมือนกัน แล้วก็เซฟมันเยอะขึ้นนะครับผม คนเล่นเหมือนจะ คนที่ลงคลังแสงจริงเหมือนจะน้อยลงด้วยนะ เปิดง่ายครับผม สำหรับคนที่จะมาเปิดนะ ข้อมูล ถ้าเทียบกันระหว่างซีซั่นก่อนๆ คือซีซั่นนี้คือแบบสบายเลยทุกคน ผมทำได้แบบง่ายๆเลย ไม่ได้แบบตายเยอะอะไรขนาดนั้น บางทีมันก็จะมี map การันตีให้เราฟาร์มด้วยครับผม อารมณ์แบบเราตายเยอะอย่างเงี้ย มันจะปิดห้องให้เราฟาร์มนั่นเอง มีแค่เรา แล้วก็ยิงบอท 2-3 ตัวแค่นั้นเองครับผม ก็ประมาณนี้ข้อมูลคร่าวๆนะครับผม ประตูก็นานเปิดจังวะ พร้อมที่จะวิ่งแล้วนะเนี่ย <laughs> โอ้โห ดูดิ โอเค ผมมีเครื่องสแกนหนูอยู่ สแกนไปแบบนี้ ถ้าสมมุติมีคนมันจะขึ้นสีส้มนะทุกคน ถ้ามันขึ้นตรงไหนแสดงว่าอยู่ตรงนั้นแหละ โอเค ผมสแกนแล้วไม่มีครับผม ไป เข้าไปข้างในกันครับผม เราจะวิ่งไปเปิดการ์ดฟ้าก่อนดีกว่าทุกคน ข้างล่างง่ายกว่า เพราะว่าห้องนี้คนแย่งกันเยอะนั่นเอง ห้องนี้จะเข้าได้2ทางนะทุกคน เดี๋ยวนะอยู่ตรงไหนว่าผมไม่ได้เล่นนานวะ นี่ เอ้าไม่ใช่ใบนี้ มันเข้าได้2ฝั่งทุกคนนี่เลย ก็มาอีกฝั่งนึง โอเคสแกนไปแล้วครับผมรอบที่1ในนี้ก็จะมีเซฟ1ใบทุกคน แล้วก็ของวางบนโต๊ะวางแผนน่ะ ตรงนั้นจะ drop ของแดงด้วยนะแต่ว่า ซีซั่นก่อนมัน drop ทุกคนแต่ว่าซีซั่นนี้ไม่รู้ว่ายังไง โอเครอบนี้ในเซฟก็มีแต่ของม่วงทุกคนส่วนตรงโต๊ะวางแผนเนี่ย ก็มีแต่ของม่วงเหมือนกัน <laughs> โอเคมาดูของดำครับผม อ๋อไม่มีอะไร กล่องอาวุธยาว ไม่มีอะไรเหมือนกันโอเคในห้องก็จะประมาณนี้แหละ อ๋อมีกล่องนี้ด้วย ผมเคยได้ของแดงในกล่องแบบนี้ด้วยนะแต่ไม่ใช่แมปนี้ โอเคไม่มีครับผม <laughs> มารอบถัดไปครับผม รอบนี้ผมเข้าอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้มีเซฟด้วยนะข้างห้องนะครับผมลืมบอก โอเคนี่เลย รอบที่2ครับผม ก็ยังไม่มีอะไรตั้งนะ โอ้โห แบบนี้ก็ไม่ต้องลุ้นแล้วครับผม แต่ว่าผมได้ของแดงจากข้างนอกมา โอเค อยากลองได้ของแดงในแมปเดียวอ่ะ2ชิ้น3ชิ้นบ้างนะผมเห็นคนอื่นเขาได้กันนะโอ้โหเล่นคลังแสงนี่แหละ บางคนได้3ชิ้นเลยนะภายในแมปเดียวอ่ะ แต่เรานี่ดิ อันนี้ก็เป็นของม่วงครับผม ไม่มีอะไรเหมือนเดิม โอเครอบถัดไปครับผม ดูเซฟฟรีก่อนโอ้ไม่มีทำไมวิ่งมาแต่ละรอบไม่มีสักรอบเลยวะเนี่ย <laughs> รอบที่4ครับผม แต่ก่อนคนมาดักเต็มเลยนะในคลังแสงอ่ะแต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วทุกคน เก่งมากก็2คนอ่ะเข้ามา1ตี้อย่างเงี้ยโอ้โหรอบนี้เป็นของทองครับ แต่ก่อนมันเคย drop ของดีอยู่นะ ห้องเนี้ย เมื่อนานมาแล้วนะแล้วผม รู้สึกว่ามันตายง่ายเกินไปอ่ะทุกคนมันโดนดักแบบ เนี่ยแต่ก่อนมันจะมีทางออกข้างในอ่ะ1ที่แล้วก็ ตรง สถานีเรดาร์ใช่ไหมเรดาร์1แล้วก็อุโมงค์ มีอยู่3ที่แล้วมันดักกันง่ายมากเลย บางทีเราฟาร์มข้างในอิ่มๆอย่างเงี้ย ออกไปก็โดนดักอย่างเงี้ย มันไม่ไหวอ่ะทุกคน ส่วนเข้ามาข้างในก็เปิดได้ครั้งเดียวอย่างเงี้ย ทางออกสามารถออกได้แค่ตี้เดียว บางทีออกไม่ได้ด้วยโดนดักปาระเบิดด้วย ผมก็เลย ไม่ชอบมากกว่าทุกคน มัน ไม่ไหวอ่ะ มันตายง่ายเกิน ก็มีแต่บอทครับผม โอเค รอบนี้ ผมอยู่ข้างนอกครับทุกคน กำลังจะเข้าไป มาดูในเซฟฟรีบ้างดีกว่า จะเจออะไรดีๆ รอบนี้ก็ได้แจกันมาแล้วทุกคน อุ๊ย เป็นของทอง เอ้ย ไม่ใช่ดิ ของแดง แต่ว่านี่ของแดง2ชิ้นแบบนี้ แต่ว่าอันนี้200,000อะ เจอบ่อยทุกคน แต่ว่าเป็นพวกแจกันหรือว่าสิงโตอย่างเงี้ย ไม่ค่อยเจอ <laughs> หายากครับผม แต่ว่าเพื่อนผมก็มองเท่งไปแล้วนะครับผม
Let's extract here.
มาดู ห้องเซฟเราดีกว่าทุกคน ตรงนั้นมีเซฟฟรีนะครับผมรอบนี้ ผมกดปลดรหัสไว้ละ เอ้า เปิดได้แล้วนี่หว่า เดี๋ยวนะ กลับไปเอาเซฟก่อน อ๋อ เป็นของทองครับผมรอบนี้ ไฮยีน่านะครับผม อันนี้ทิ้งไป หมดละ เอายามาเยอะๆหน่อยนะทุกคน บอทก็ถามว่าถ้าเทียบกับสมัยก่อนอะ บอทไม่เยอะนะ ถ้าสมัยนี้ S10 กับ S7 อย่างเงี้ย ผมน่าจะตั้งแต่ซีซั่น7มั้ง ที่เข้ามาคลังแสงล่าสุดนะ <laughs> แล้วก็ไม่มาเล่นอีกเลย แต่ว่าซีซั่นนี้ก็บอสก็ฆ่าง่าย สมัยก่อนอะ โอ้โห แบบว่าโผล่มาแค่นิดเดียวอย่างเงี้ย แล้วยิงเราเม็ดเดียวอย่างเงี้ย <laughs> ตายก่อนแล้วทุกคน แต่รอบนี้เหมือนเขาปรับ เหมือนเป็นผลประโยชน์ให้ผู้เล่นมากกว่านะ ก็ดีอะทุกคน ภาพรวมก็ดี แต่ว่าคนเล่นเหมือนจะน้อยลง ถ้าเทียบกับซีซั่นก่อนๆก็น้อยลงมากเลยครับผม แต่ฟาร์มง่ายนะ ครั้งผมจะ ทะลุ 50M แล้วมั้งเนี่ย ตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ขนาดตายแบบเยอะๆอะ ของ drop ดีขึ้นครับผม โอเค มีโปสเตอร์ตรงนี้ อันนี้ทิ้งไปแล้วกันครับผม เครื่องสแกนหนู เดี๋ยวนะ ลองสแกนก่อนครับผม ก่อนที่เราจะทิ้ง นี่เลย โอเค ก็ไม่มี เอาทิ้งไปเลยครับผม มันสแกนได้3ครั้งนะ เครื่องนึงอะ ถ้าเรา drop ได้อะ ก็เป็นข้อดีเหมือนกันแหละ สำหรับวิธีการหาหนูนะ กลัวโดนดักเงี้ย เราสแกนก่อน เรารู้ก่อนนะผม โอเค ไม่มีอะไรละ ตรงนี้ก็ดูอีกรอบหนึ่งก่อน ยาอีกนิดนึง ใช่ครับผม <laughs> ทุกอย่างต้องประหยัดไง รอบที่6ครับผม นี่ไง บอกแล้วว่ามันเข้าได้2ทาง คือผมเห็นเพื่อนผมลงมาแล้วเว้ย นึกว่ามันไม่เปิด สรุปก็คือเขาเปิดละ จบเลยครับผม รอบที่6แบบเสียฟรีละ มา รอบที่7ครับผม โอ้โห ต้องเดินรอบๆก่อนนะ ก่อนจะเปิดนะครับผม ตรงนี้มีเซฟฟรี เปิดไว้อ่ะ แล้วก็มีบอท1ตัว บอท drop กระสุน4นะผม โหมดนี้เป็นโหมดพื้นที่ต้องห้ามนะ ผมลืมบอก พื้นที่ต้องห้าม 120,000นั่นเอง อุ้ย นี่ไง มาแล้วครับผม ชิ้นแรกของเรา โอ้ ได้อยู่นะ มันราคา 400,000 ใช่ไหม ถ้าได้ของแดงชิ้นหนึ่งก็ ที่เหลือก็เปิดฟรีครับผม แต่มันจะลุ้นๆหน่อยแค่นั้นแหละ ถ้ามันมาเร็วเราก็แบบสบายไง แต่ถ้ามาช้าเนี่ยมันจะเหนื่อย แต่บางทีมันก็ไม่ออกนะ สมัยก่อนอะ ก็ไม่รู้อะทุกคน อยู่ที่ดวงเรา โอเค แต่แนะนำต้องมีเซฟนะ เนี่ย เผื่อเจอของแดงอย่างเงี้ย อย่างน้อยก็มียัดเซฟครับผม กระเป๋านี้ยังไม่ได้เช็คนี่หว่า โอเค ไม่มีอะไรครับผม ไปดูเซฟฟรีกันดีกว่าครับ โอ้ เซฟฟรีก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน โอเค มารอบถัดไปครับผม รอบนี้เซฟไม่มี แต่มีบอท รอบที่8ครับผม เฮ้ย สิงโตปะเนี่ย นี่ไง สิงโตดำน้ำ <laughs> โอ้โห 6ช่องเนี่ย ทุกวันเนี้ย แย่อยู่นะ ไม่ค่อยมาเท่าไหร่วะ โอเค ไม่มีอะไร โอเคครับ ไม่มีอะไรจริงๆ มา รอบที่9ของเราครับผม เสียฟรีไปรอบนึงอ่ะ เสียดาย 4ช่องครับผม โอ้แผงเบมบอร์ด อะไรกันครับเนี่ย กล่องดำครับผม ผมวิ่งเข้ามาเนี่ยแทบได้เปิดทุกรอบนะทุกคน เพราะว่าส่วนมากเหมือนเขาจะไม่ซื้อกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเซฟฟรีมันเยอะมากเลย ใครที่จะมาวิ่งเปิดก็ลองมาดูกันได้ครับผม คือมันไม่น่ากลัวเหมือนสมัยก่อนแล้วทุกคน ก็ถามว่าเล่นง่ายไหมก็ง่ายนะ คล้ายๆกันกับทีวีเลยทุกคนทุกวันเนี่ย ห้องก็ของแดงมันก็มีการันตีอย่างที่ว่าแหละทุกคน ตอนนี้การันตีอยู่นะ แต่ว่าเซฟมันเยอะไม่รู้ว่ามันจะ drop ไหน อยู่ที่ดวงอยู่ดี ไม่ใช่ว่าเราจะได้ครับผม โอเค มารอบถัดไปครับผม มีเซฟฟรีไหม รอบนี้ก็ไม่มีป่ะ ผมมาแทบไม่เจอเลย <laughs> รอบที่10ครับผม รอบสุดท้ายของเราแล้ว ของวางบนโต๊ะก็ไม่มีอะไรดีเลยอะ อ๋อ โอเคครับผม น่าจะได้แค่ชิ้นเดียวแหละ แจกันชิ้นเดียว ถ้าไม่มานี่ก็คือแบบ เต็มกราฟอะ <laughs> 400,000 เราปิวเลยครับผม แต่ได้ของม่วงมาเยอะอยู่นะ แต่ถ้าเราเก็บของทุกอย่างนะมันน่าจะคุ้มอยู่หรอกทุกคน แต่ว่าถ้าได้ของแดงคือการันตีกำไรไง โอเค เหลือกระเป๋าครับผม โอเค ก็ไม่มีอะไร ไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้อีกทีนึงครับผม โอเคครับผม ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน สำหรับการ์ดฟ้าของเรานะครับผม รอบนี้ก็ได้ของแดงมาแค่ชิ้นเดียวเป็นแจกันนะทุกคน เกือบไม่รอด ถ้าแบบนี้เกือบไม่รอด ได้ชิ้นหนึ่งถือว่าเท่าทุนครับผม แต่ถ้า2ชิ้นเนี่ยกำไร เราไปเปิดกันดูได้ครับผม สำหรับการเปิดก็ถือว่าง่ายนะ ไม่ได้ว่ายากอะไรมากมาย เจอคนก็ยิงทุกคน ผมแนะนำว่าเอากระสุนแรงๆไปสักแม็กนึงนะ <laughs> ผมจัดมาหลายตัวอยู่ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ